พ่อกับแม่หามาลูกชายล่ะก็เป็นคนปิ้งสู่กินพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปิ้งปลานิลอันแสนหอม <laughs> ว้าวพี่น้อง ลูกชายหล่าข่อย
สบายดีป้าลุง
ปิ้งปลางามงามเป็นตาแซ่บไดพี่น้องเอ๋ย
นี่งามหัวขาดแถมใหม่โอ้
<laughs> ก็จะเอามาโชว์ที่ละเสื่องไว้ตัวได้มันใหม่นะ
บ่ บ่อยากเสื่องเนาะพอดี
<laughs> น้องบิ๊ก
แง่หอยหอย แหลกโปตู
น้องบิ๊กสบายดีอีกรอบเด้อจ้าพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้องจ้า
เข้าในเฮือนแล้วนะนะ
อืม
เอา no no no
มืดค่ำแล้วฝนก็ยังโปเปโปเปโปเป
ทางไหนเนี่ยตก
ฮาติโตทางใดเนี่ยฝนตกพี่น้องฝนตกคือบ้านป้าบัวบ่มื้อนี้ตกได้ตกดีอีตนคนเกี่ยวข้าว เว้าแล้วก็เว้าอีกป้าบัวก็ได้ อีตนเพิ่นเนาะ
พอน้องบอยนะไปตัดข้าวแข่งโคนมื้อนี้นะพี่น้อง
ว้าว อืม สุกเรียบร้อยน้องบิ๊กว่าพร้อมกินจ้าพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ
อุ๊ย
ไปใส่จานเข้าในเฮือน
นี่
อ่าบ่ถึงบ่ถึงกันมาใหม่ดอกลูกซ้ำนี่พอดีแหละมันจังสุกดี
แหละ
เพิ่นปิ้งแต่โดนแหละสุกแล้วล่ะไป กินกับแจ่วบอง เบิ่งสิให้เบิ่งปิ้งปลาน้องบิ๊ก
ปิ้งไม่ไหม้นะ
ปิ้งไม่ไหม้ไหม้คือลือเลยจ้ะ กินกับแจ่วบองลวกอัน
ลวก
ดอกผัก
อัน
มะลุม ดอกผักอีหุ่มบ้านน่ะนะพี่น้องเคยกินบ่โอ้ยเจ้าก็อย่ามาโซ่หลายทางมันใหม่เนาะพี่น้องนี่ เออ เสื่องไว้แน่เนาะ
แล้วได้ไปเจ๋เลย
ปิดปากหน่อยก่อนป้านะ
<laughs> ว้าวปิ้งปลา กะแซ่บอยู่ดอกปะพี่น้องแจ่วบองแซ่บๆของป้าบัวตำไว้ปะบิ๊ก แตงผ้าขาวจ้ากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมาจ้ากินข้าวแลงนำกันจ้า
สวัสดีพี่น้องยามค่ำ
สบายดีอีกรอบสบายดีอีกรอบจ้าพี่น้องจ้า
บายดีป่าลุง
ปิ้งปลาฮ้อนๆ กินกับแจ่วบอง
กินตัวลูกปิ้งนี่แหละ
ลวกผักอันนี้ แซ่บเลยพี่น้องลวกดอกผักอีหุ่มบาท แซ่บบ่ น้องบอยบ่ได้มากินข้าวแลงนำอีกแล้วพี่น้องมาแวะเฮือนแวบหนึ่งวางค่ำหั่น
แกะให้
ไปต่ออีกแล้ว แวบไปแวบมาน้องบอยก็ได้
แกะแกะ
แกะไหม ชด
โอ้
แกะฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เนื้อปลานิล เขาเลี้ยงธรรมชาตินี่ เพิ่นสิบ่มันเนาะ มันสิหวาน
ก็ติดหนังอะไร
กินง่ายๆพี่น้องเปลี่ยนอาหาร ปิ้งปลาแจ่วบอง ลวกดอกผักจำนี่พอเลย
ลืมเอาหมูบวบมาใส่เนาะ
อืม
หมูบวบ น้อยมัน
อืม แซ่บได้ดอกผักกันนี่พี่น้อง
มันสูง หวาน
ดอกผักอีหุ่มบ้านบ้านป้าบัวว่า มีพอนั่งกินน้ำไปกินข้าวแซ่บอยู่บ่มื้อนี้ อืมทางแหน่พี่น้องโอเคล่ะ <laughs> ยับเข้ามาเนี่ยมันรู้เฟรมไปเลยลูกยับเข้ามาอีกกันหน่อย อืม อืม เมื่อคืนกินแกงเฮ็ดแม่กินได้สองคำคำยา คืออิ่มไว้แท้แม่ว่ะ มันบ่แซ่บมันกินน้อยคน <laughs> เป็นช่วงโล่งเจียงเล่งบ่บิ๊ก
เป็นงานอะไรกับผู้ใดก็อยากแลกอยากแลกหมด ผมมันก็ตกน้ำนี่แต่กระเจ้าอยู่ งานเนี่ยตักเขาตักฝนมา <laughs> ตัดเลยนะเจ้าว่ะ
อืม
น้ำกับน้ำอยู่นะ
อยากแม่ออกไป ป้าบอยยังไม่ได้อาบน้ำ
ตัวใหญ่ปลาตะเพียนแซ่
ไปเก็บวันแล้วก็กินแล้วแหละมากินตอนไหน
จบ
เจียวบองนะ
อืม
จบของเขา ต้องเขาเป็นปลาต้องเขาทำผักป่า
อืม
อยู่แถวบ้านพ่อน้องบอยนี่แต่เจ้าบ่ย่านคนแล้วไปไปแรกๆนี่นะตัดน้ำนี่ของพี่น้องเลย
ถ้าแต่เขาตัดนั่นแหละ เขาตัดมันจะเป็นแผลบางๆพอโดนฝนก็เปียกพอหยุดฝนสักพักมันก็แห้งมันแห้งไวบ่เกิน สมัยตะกี้เกี่ยวเนาะเกี่ยวเป็นกำเป็นกำแล้ววางวางวางไว้พี่น้อง มันแห้งจ้า เน่าไว
มันแดดเขาช่อง ถ้าบ่แดดเขามันล้มนะมันยุดช่องมือเขาก็มาได้เขาตัด
อืม มันบาด บ่ถึงขั้นว่าสิเน่าไวปานนั้น
ผู้ลางคนก็รอดไปพี่น้องผู้ลางคนก็บ่รอดนะ
ยังบ่ทันฮอดคิวป้าบัวลุงพรเกี่ยวข้าว แต่เบิ่งบัดบัดเกี่ยวนี่ฝนสิห้ามคือหมู่บ่ อีกประมาณอาทิตย์หนึงพี่น้อง อาทิตย์หนึงคือสิได้เกี่ยวอยู่ดอกรอให้เพิ่นเหลืองดีๆก่อนเพราะว่าเพิ่นยัง ลูกเพิ่นก็ยัง ยังเคี้ยวก็มี จุ่มมัน ลูกเล็กลูกน้อยเพิ่นเป็นลูกขึ้นมานำหลังมัน ถ่ายเพิ่นสู้พร้อมกันดีก่อนจังลงมือ
พี่น้องเห็นปลาบัวตะเข้าบ่
อืม แล้วก็
<laughs>
ตัดบ่เป็นเกี่ยวเป็นอยู่
กดหนึ่งมารัวๆพี่น้อง เราเฮ็ดโลดได้ปลาบัว
อืมไอ้แม่ถ้ากลับมาพูดที่ข้างแล้ว
<laughs> ไปให้แม่แบกแบกจักตัดข่าวก็ฮอดโรงพยาบาลหมดแล้ว อืม มันเปื่อยโพดหลุดไว้
มันค่อยว่า
สามพ่อลูกกินปลาตัวเดียวก็สิบ่เบิดแล้วนี่
นี่เก่าน้อยมันเป็นได้สุดแห่แล้ว
เศร้าเลย จับมันปีกมาแล้วลายเนี่ย
ตึกแห่พุ่งร่องร่องขึ้นมา
ลูกเพิ่น เพิ่นคือสิวางมัน พูดถึงเต่าถึงแฮลุงพรเนาะ
มันบ่บืนนี่บ่
เพิ่นคือสิวางไข่อยู่แถวอันก่อนตะไคร่แถวแคมหนองอะไรคือแต่ว่ามีลูกน้อย พระป่าข่าแหล้วเนาะ
ไม่ตกง่ายไม่หมด เก่าตามทาง อยู่ปลาข่า
แต่ป้าบัวยังน้อยมันสิสูญพันธุ์ไปเลยได้พี่น้องเต่านี่นะ อันแม่เล่าให้ฟังแม่ป้าบัวเล่าให้ฟังตอนยังน้อยนี่ป้าบัวน่ะอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นเต่า เป็นแบบใด เต่าเห็นแต่ในรูป บ่เห็นตัวจริงอะนะ
หืมอยู่แบบมีหูหรือเปล่า
อืมในรูปในอัน บทเฮียนบทเฮิรนนั่นแหละเห็นบ่เต่าหาโค้งโรงงามเต่าหั่นเด้
อืม
เออ
เบิด
แต่จะเห็นตัวจริง บัดเดี๋ยวนี้เริ่มมีมาอีกแล้วพี่น้อง เริ่มแพร่ขยายพันธุ์ขึ้นมาแล้วที่มันชุบเพิ่นรอดมาแล้วคือ เริ่มเห็นหลายแล้วน้ำห้วยน้ำฮ่องก็ได้ บัดคนบ้านบ่บ่บ่ค่อยนิยมกินเด้
ไม่พากิน
อืมบ่มีไผนิยมกินเต่า เห็นกับไผเห็นกับไผปล่อยหั่นนะ
ของน้องบอยนั่นกิน
ก็เลยเริ่มเห็นหลายเข้าหลายเข้าแล้วเต่า ก็ดี สัตว์พวกนี้มันให้มันมีไว้ดีแล้ว
อิ่มละ
อิ่มแบบเออมา ก็ไม่ลักลี่กันได้เนาะ เบิ่งให้แม่พ่อเบิ่งสิ ตัวไก่ๆ
เสียงรถที่ข้างน้องบอยนี่ยังวิ่ง เข้ากลางตี
เข้าบ้านเด้ออีกแล้วน้องบอยมึง หากใครแต่ว่าก็เจ้าหาข้าวให้กินเลยพี่น้อง มากับอาบน้ำนอนโลด เจ้าของร้านเพิ่น ถ้าไปตอนปั๊บเที่ยงร้านใดแต่กินข้าวร้านนั่นก็เจ้าหาให้กิน ไปย่างน้ำแรงแล้วนี่ก็ เขาเจ้าก็หาข้าวแรงให้กิน
นี่พี่น้องมันก็ปั่นเข้าอีก
ก็หัวหน้าและสิบอกเขาเจ้าบอกเจ้าของร้านข้าวว่าเออจะไปกินข้าวร้านเจ้าเด้อนั่นนี่เด้เขาเจ้าก็เตรียมไว้ให้ หัวหน้าเพิ่นจะประสานงานไว้โลด อืม ตามคนกินปลาตัวเดียว ว่าแม่นจะได้กินแก้วแล้วมื้อนี้หลวงพ่อตึกตอนแรกบ่ได้
กินยาทาไข้เลย
<laughs> เออ ตัวนี้บ่พ้นโทษไข้แล้วคือ มันหนาวเนาะ หน้าให้ใหญ่ฮะมันไปบนบัวป่า แม่ก็จะลงไปกวนบ่ห้อยไปลูกพูดนะ
โอ้ยเอาไว้
หึ ยังลูก
หนูน้อย
หนู อืมอืม
นี่แหละ
อืมแล้วเริ่มเข้า
มือแม่มันบ่ยัก มือแต่ลูกมันบ่ยัก
บ่ฮู้ อิ่มแล้วป้าบัวไปเลย ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ กินไผ่กินมันกับน้องบิ๊ก กินก๋วยเตี๋ยวคือเก่า อยู่กันสองแม่ลูกกินง่ายๆพี่น้อง น้องบิ๊กก็กินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วไป อิ่มเลยไหมข่อย น้องท่านอิ่มบ่
ยัง
กิน <laughs>
ยังผมบอก
ลุงพรใส่พลังงานหลายอ่ะ
ยามมื้อเที่ยงบ่กินข้าวยามมื้อเช้า
เจ้าบอกกระปุกที่ประบวชตามใบสิเบิดแหละแสบแห้ง
กินข้าวกินยามแลง
เช้าก็เพื่อจะได้กินข้าวเช้าจนสิบโมง กว่าสิเสร็จกว่าน้องบิ๊กสิจัดเครื่องเข้าตู้อย่างแล้วเครื่องดื่ม
กินสมองปลาก็จะว่าสลัดกินมันก่อนนะ
กินลุงพรฉลาด
ที่คือกับเจ้าว่ามันเป็นนะ ไปแม่อยู่ที่บ้านได้มันกินละลายเออมันฉลาดเทียนตึงคือกับบุปิ่นเข้าไป
แมวกินแต่ปลาทูบ่
อืม
มาอำลาพาจากแล้วจ้ะให้ลุงพรเพิ่นดูหัวปลาของเพิ่นไปเรื่อยๆป้าบัวก็จะไปหาล้างมือละอำลาพาจากแล้วจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาให้ป้าบัวในเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้า
เบิ่งโฆษณาให้เล่าแหน่ป้าบัวลังอยู่กับลูกชายสองคน
สบายดี
สบายดี
พ่อสบายละ สบายดีพี่น้อง